สวัสดีครับ FC ครับนำเสนอเมนูต้มโคล้งปลากรอบครับผม อ่ะใส่เกลือไปนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ อันนี้ผมต้มทานเองนะครับ หอมแดงครับผม แล้วก็ใบมะกรูดพริกทอด ตะไคร้กับข่านะครับ ผมเอาไปเผานะครับ เอากระดาษฟอยล์ห่อแล้วไปเผาก่อนนะครับ แล้วก็มาปั่นให้ละเอียดนะครับ จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ ใส่ลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ปลากรอบลมควันลงไปครับ ตัวนี้เป็นปลากดลมควันนะครับถ้าผมทำขายนะครับ ผมจะให้สี่ตัวนะครับ แต่นี่ผมทำทานเองนะครับ ผมใส่ไปสองตัวครับ พอให้ปลาเปื่อยแล้วค่อยมาปรุงกันครับ อ่ะปลาเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่คนอร์รสต้มยำลงไปหนึ่งก้อนนะครับ เห็ดนางฟ้าครับ ผงชูรส1ช้อนชานะครับ แล้วก็พริกสดครับ1ช้อนครับ น้ำปลาร้าครับประมาณ1ช้อนครับ อันนี้คือการปรุงใส่หนึ่งถ้วยนะครับ ไม่ใช่หนึ่งหม้อนะครับ แค่หนึ่งถ้วยนะครับ น้ำปลาครับผม1ช้อนครับ น้ำกระเทียมดองครับครึ่งช้อนครับ หอมเปียครับผมหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ จุดเด่นของต้มโคล้งปลากรอบนะครับเขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ จากการเอาปลาไปย่างนะครับ แล้วก็เวลาซดจะโล่งคอมากเลยครับ จะอร่อยไปแบบนึงนะครับ แตกต่างจากต้มส้มหรือต้มยำปลานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ ใบกะเพราครับลงไปครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไฟเลยครับ ส่วนความเปรี้ยวนะครับ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกก็ได้นะครับ หรือน้ำมะนาวก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกใช้น้ำมะนาวนะครับ เคล็ดลับของผมนะครับ ใส่น้ำมะนาวตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับ น้ำมะนาวจะทำให้ ต้มโคล้งของเรานะครับขมได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่น้ำมะนาวนะครับ ต้องปิดไฟก่อนนะครับ แล้วจะทำให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ ของน้ำมะนาวโดยธรรมชาตินะครับ ประมาณ 20 นาทีครับ แต่ถ้าเอาใส่ลงในหม้อเลยนะครับ จะเกิดรสขมนะครับ และกลิ่นหอมจะหายไปครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณช้อนครึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มโคล้งปลากรอบสูตรของเสือโหย เชิญทำตามชิมได้เลยครับ